สวัสดีค่ะปุ่นนะคะ วันนี้มาตรวจสุขภาพค่ะ ใครที่ติดตามช่องของปุ่นอยู่นะคะ ก็จะเห็นว่าปุ่นทำคอนเทนต์เกี่ยวกับเรื่องสุขภาพความงามนะ แล้วก็มีสุขภาพภายในบ้างประปรายนะคะสำหรับตัวปุ่นนะคะ มองว่าการป้องกันน่ะดีกว่าการรักษานะคะ เพราะว่าถ้าเราเจออะไรที่ผิดปกติเนี่ยเราจะได้รักษาได้แต่เนิ่นๆเนาะวันนี้จะเป็นยังไงบ้างตามปุ่นมาดูด้วยกันเลยค่ะ ปุ่นมาตรวจสุขภาพที่โรงพยาบาลราชธานีจังหวัดอยุธยา ที่เลือกที่นี่นะคะ เพราะว่าไม่ไกลจากกรุงเทพด้วย ตอนนี้นะคะเราก็อยู่ที่ศูนย์ตรวจสุขภาพแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปดูข้างในกันเลยค่ะ ที่นี่นะคะเขามีโปรแกรมตรวจสุขภาพตามช่วงอายุวัย 40 อย่างปุ่นนะคะ จะเป็นโปรแกรม C Executive Check Up ค่ะ หลังจากที่เราตรวจเจาะเลือดเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะมาทำดิจิตอลแมมโมแกรมนะคะ เพื่อตรวจคัดกรองมะเร็งเต้านมกันค่ะ เข้ามาที่ห้องเปลี่ยนเสื้อ ตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นตู้เสื้อผ้าให้แขวนเสื้อลงไปที่ตรงนี้ได้ โอเคค่ะ เปลี่ยนเสื้อเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ สวัสดีค่ะคุณหมอ
ตรวจเอ็กซเรย์เต้านมนะคะ
อันนี้ใช้เวลาทำนานไหมคะ
ไม่เกิน 5 นาทีค่ะ
เจ็บไหมคะคุณหมอ
เจ็บนิดนึงค่ะ แต่ว่าเครื่องตัวนี้ก็จะเจ็บน้อยกว่าเครื่องรุ่นเก่าอะค่ะ
เสร็จแล้วค่ะทุกคน ก็มีอาการเหมือนเจ็บๆ ตึงๆ นิดนึงนะคะ แต่ก็ไม่มากนะอัลตราซาวด์กันต่อนะคะ สวัสดีค่ะคุณหมอ
สวัสดีค่ะ ตรวจดิจิตอลแมมโมแกรมแล้วอะค่ะ เราก็จะมาตรวจอัลตราซาวด์ต่อมาร่วมในการวินิจฉัยร่วมกันเนาะ
วัย40 แบบปุ่นอย่างเงี้ย มีความจำเป็นที่ต้องทำมากไหมคะ
ตรวจได้ตั้งแต่อายุ 35 ปีขึ้นไปเลย บางคนมีประวัติที่คุณแม่เป็นโรคมะเร็งเต้านม อาจจะต้องรีบมาทำตั้งแต่อายุ 30 ปี เป็นโรคมะเร็งอันดับหนึ่งที่เจอในผู้หญิงเนาะ และเป็นภัยเงียบ ไม่มีอาการเจ็บ ไม่มีอาการปวดนะคะ
โอ้นี่น่ากลัวนะคะ
ใช่ ลักษณะก้อนเล็กๆ แข็งๆ ซึ่งถ้าเราไม่เคยคลำเต้านมแบบเชี่ยวชาญจริงๆ
ค่ะ
จะไม่มีทางทราบเลย
อ๋อ ถ้าเราคลำเองก็จะไม่รู้อยู่ดีใช่ไหมคะ
คลำเองมันยากมากค่ะ เพราะว่าการตรวจนี้เป็นการเห็นภาพในทุกมิติของรูปร่างเต้านมของเรา คุณปุ่นไปตรวจเมื่อกี้นะคะ เรามีการบีบครบทั้ง
ค่ะ
360 องศา ที่หมอดูภาพแล้วเนี่ย
ค่ะ
สงสัยตรงจุดไหนเป็นซูม ถ่ายภาพเฉพาะจุดเพิ่มเติม
โอ้โหนี่จำเป็นมากๆเลยนะคะสำหรับผู้หญิงเรา
คนไม่ทราบจริงๆว่ามันมีอาการยังไง
อ๋อปุ่นก็ไม่ทราบเหมือนกันค่ะ
ใช่ การตรวจอัลตราซาวด์ช่องท้องนะคะ จะเห็นอวัยวะในช่องท้องเกือบทั้งหมด กระเพาะปัสสาวะ มดลูกกับรังไข่ด้วยเนาะ แต่ว่าคนไข้จะต้องกั้นปัสสาวะมาให้หมอ
ค่ะ
เพราะว่าเราต้องอาศัยเงาของปัสสาวะในการดูนะคะ เรียบร้อยแล้วนะคะไม่มีอะไรน่ากังวลเนาะ
ขอบคุณมากค่ะ ขอบคุณค่ะคุณหมอ
ขั้นตอนต่อไปก็คือเก็บปัสสาวะต่อได้เลยค่ะ
เอ็กซเรย์เรียบร้อยแล้ว แล้วก็เก็บปัสสาวะแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะมาฟังผลกันนะคะที่นี่เลย สวัสดีค่ะคุณหมอ
สวัสดีค่ะ ขออนุญาตตรวจร่างกายก่อนนะคะ
ได้ค่ะ
ค่ะ ในเรื่องของการตรวจร่างกายเนี่ยไม่มีปัญหา ความดันโลหิตปกติดี เสียงปอด เสียงหัวใจปกติตับไม่โต
ค่ะ
ม้ามไม่โต ต่อมไทรอยด์ไม่โต ต่อมน้ำเหลืองที่คอไม่โต
ค่ะ ค่ะ
การทำงานของตับของไต ดูกรดยูริกในเลือดนะคะ ดูไวรัสตับอักเสบบี
ค่ะ
ดูสารบ่งชี้มะเร็งนะคะ ทุกตัวอยู่ในเกณฑ์ปกติไม่มีปัญหาเลย
อืม ค่ะ
สำหรับผลปัสสาวะนะคะ ในส่วนนี้เราจะดูเรื่องของการอักเสบติดเชื้อในทางเดินปัสสาวะและก็โอกาสของการเป็นนิ่วก็ปกติดีทุกอย่างค่ะ
อืม ค่ะ
แมมโมแกรมคือดูเต้านมสองข้างทำร่วมกับการอัลตราซาวด์ก็ปกติดีไม่มีปัญหาไม่มีก้อนอะไรค่ะ
อืม ค่ะ
ความสมบูรณ์เม็ดเลือดเจอภาวะโลหิตจางเล็กน้อย ร่วมกับมีเม็ดเลือดแดงที่ขนาดเล็กกว่าปกติ ในคนไทยเราเนี่ยมักจะมียีนแฝงอย่างหนึ่งก็คือโรคโลหิตจางทาลัสซีเมีย ซึ่งเป็นโรคที่ถ่ายทอดทางพันธุกรรมได้ ลักษณะเม็ดเลือดของน้องเนี่ยอาจจะเข้าได้กับความผิดปกติอันนี้ แต่ไม่มีอะไรซีเรียสนะ
อืม
ในช่วงเป็นเมนเราก็จะรู้สึกเวียนหัวมึนงงได้
อืม
ลุกนั่งลุกยืนอาจจะมีเวียนหัว เวลาอดหลับอดนอนก็อาจจะอ่อนเพลียได้ง่ายค่ะ
ค่ะ อันนี้คือไม่ได้มีอะไรที่อันตรายมากใช่ไหมคะคุณหมอ
ถ้าในส่วนนี้ไม่มีปัญหาอะไรค่ะเราก็สามารถที่จะรับประทานยาบำรุงเลือดได้
อืม อืม
การทานยาบำรุงเลือดก็จะผ่อนหนักเป็นเบา ลดอาการเพลียการเวียนหัว แต่เนื่องจากว่าถ้ามันเป็นโรคทาลัสซีเมียจริงๆเนี่ยการกินยาบำรุงเลือดก็จะไม่หาย
ค่ะ
เป็นแค่บรรเทาอาการเฉยๆค่ะ
ค่ะ เราต้องมาตรวจให้ละเอียดอีกทีหนึ่ง
แนะนำให้มีการตรวจ confirm เพื่อยืนยัน
อืม
ว่ามันเป็นโรคทาลัสซีเมีย
อื
แน่นอนหรือเปล่า
ม
เราสามารถที่จะส่งเลือดเดิมที่คุณน้องเจาะไว้แล้ว ส่งไปตรวจที่แลบในกรุงเทพได้ โดยไม่ต้องเจ็บตัวซ้ำอีกรอบหนึ่งค่ะ
อืม อ๋อดีจังเลยค่ะ
ค่ะมีประเด็นเวลาที่ต้องการมีบุตรอาจจะต้องมีการวางแผนครอบครัว คือเอาคุณพ่อตรวจเรื่องเลือดด้วย
อืม อืมขอบคุณคุณหมอมากเลยนะคะ
ค่ะ
มาตรวจสุขภาพปีนี้นะคะทำให้ปุ่นได้เห็นมุมมองสุขภาพตัวเองในหลาย ๆ มุมเลย พออายุ 40 เนี่ยมีอะไรที่ต้องตรวจเยอะขึ้นเลยนะคะ ปุ่นยกให้เขาเป็นตัวจริงเรื่องด้านแพทย์เฉพาะทางเลยค่ะ เพราะว่าเขามีตรวจตาตรวจหัวใจ แล้วก็ตรวจสุขภาพการนอนหลับด้วยนะสำหรับวันนี้ปุ่นขอตัวไปก่อนแล้วนะคะ ไว้เจอกันใหม่ค่ะ